สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พอดีมาเก็บสตอเมื่อวานไม่ได้เก็บ เพราะว่าไปทำงานอีกแล้ว ช่วงวันหยุดยาวทำงานแบบเหนื่อยมาก วันนี้ก็แทบจะแบบไม่อยากมาสวนเลยอะพอมาแล้วก็แบบเฮ้ย เดี๋ยวถ่ายสตรอเบอรี่อวดเพื่อนๆซะหน่อย นี่ นี่ ดูสิแบบเต็มไม้เต็มมือลูกสวยมาก เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือเป็นที่เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมแบบ เนี่ยเวลาอวดก็ต้องอวดลูกโตๆใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมโอ้ยแล้วยังมีอีกนะเนี่ยเปิดเข้าไปนี่เห็นไหมนี่ให้ดูความโตเนี่ย ความโตของเขาเนี่ย เนี่ยลูกนี้แดงเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเก็บได้ละ เก็บเลยครับ เดี๋ยว ลูกนี้ เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันเนาะลูกเนี้ย เนี่ยพรุ่งนี้หวังว่าจะไม่มีอีกามาเก็บก่อนเรานะ อันนี้เป็นลูกเล็ก อันนี้ก็ลูกเล็ก เนี่ยลูกเล็ก ลูกนี้ลูกเล็ก แต่ว่าลูกนี้ลูกใหญ่อะลูกใหญ่ เอาไว้ดีนะ คืออยากจะเก็บพรุ่งนี้แต่ว่าตรงนี้มันแบบ มันเป็นที่ที่แบบยั่วยวนสายตาชาวบ้านเขามากเลยอะเก็บดีกว่าเนาะ ก่อนที่จะไม่ได้กิน นี่เห็นไหม ลูกใหญ่มาก เก็บตอนนี้อาจจะไม่หวานแต่ก็ดีกว่า ไม่ได้กินเองอะ่ะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่ง เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง คือเราปลูกหลายพันธุ์จนจำไม่ได้ว่า นี่เห็นไหมนี่อันนี้รอพรุ่งนี้แล้วกัน คือมันอยู่ไม่ค่อยอวดสายตาชาวบ้านเท่าไหร่ โอ้ย ดูสิ ดูสิท่านผู้ชม อันนี้ก็ลูกเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เด็ดเลยแล้วกัน ดูให้ดู เนี่ย ตอนที่เขายังไม่แดง ตอนที่ยังไม่โตเต็มที่นะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย พอเขาแดงๆแล้วมันแบบ มันเป็นอะไรที่ชื่นใจมากเลยอะเนี่ย เป็นอะไรที่ชื่นใจมาก มันเป็นอะไรที่ชื่นใจมาก เดี๋ยวนี้ เก็บพรุ่งนี้แล้วกันเนาะเนี่ย แล้วก็ให้ตรงแบบเป็นพุ่มเป็นพวงเนี่ยเห็นไหมเป็นพุ่มเป็นพวง เนี่ยเป็นพุ่มเป็นพวง แล้วก็เนี่ย ตรงนู้นเห็นไหม โอ้ย ทำไม แดงกันแบบนี้ ทำไมแดงกันแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทำไมแดงกันแบบนี้ โอ้ย เก็บไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ พูดซะ เก็บไม่หวัดไม่ไหว แหม เนี่ยเห็นไหม เป็นพุ่มเป็นพวง เห็นไหม เป็นพุ่มเป็นพวง ต้นเนี้ยเนี่ย ต้นเนี้ย แล้วก็ต้นเนี้ย โดนเพลี้ยลงแบบ เรานี่โคตรสงสารเลยอะ จะรอดไหมลูกอะไรประมาณนั้นเลย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็แถวนู้นก็เห็นไหม แดงๆเนี่ย คือพอเขาช่วงที่เขาออกเนี่ย ต้นนี้ก็หลบอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าไม่ไปถ่ายให้ดูแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บละ เวลาน้อย ต้องใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> เนี่ยแถวเนี้ยก็ เนี่ยแถวเนี้ยจะเป็นพันธุ์เนี้ย พันธุ์ที่ลูกยาวๆ เนี่ย เดี๋ยวเวลาน้อยใช้สอยอย่างประหยัดขอเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เออเดี๋ยวถ่ายให้ดู คือ มีท่านผู้ชม เคยคอมเมนต์ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีเทคนิคอะไรบ้างเกี่ยวกับกำจัดศัตรูพืชอะไรเงี้ย พอดีที่สวนเนี่ยนะคะ มันจะมีมดที่เขาไปทำรังเนี่ยชอบทำรัง ตรงนี้เลยนะ แล้ว พอ เขาทำรังตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ใบ ที่ขึ้นใหม่ๆตรงเนี้ย มันก็จะไหม้ อาจจะด้วยเยี่ยวมดอะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ไอ้รังมดอ่ะ มันก็จะขึ้นมาทับใบยอดอ่อนที่เขาขึ้นมาใหม่อ่ะ เนี่ยดอกที่เขาออกใหม่ก็ไม่ติด เพราะว่าโดนรังมดทับอะไรอย่างนั้น แล้วก็โดนเยี่ยวมดอะไร ก็ว่ากันไป เราก็เลยใช้วิธีกำจัด คือไม่ใช่กำจัดหรอก เป็นวิธีไล่มดนะคะ อันนี้ดูจาก YouTube ของทางฝั่งอเมริกา เขาบอกมานะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ตัวนี้ เบกกิ้งโซดานะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรากินได้ใช่ไหม มันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเราด้วยอะไรเงี้ย ก็โรยเนี่ย โรยตรงโคนต้นตรงมดที่มันทำรังแค่นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีไล่มด แล้วก็เบกกิ้งโซดานี่ไม่ใช่แค่ไล่มดนะคะ เขายังทำให้พืชของเราอ่ะหวานขึ้นด้วยนะคะ หวานกรอบ เดี๋ยวคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บสตรอเบอรี่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ